ลุงสวัสดิ์เพิ่งได้งานใหม่ เฝ้าโกดังของบริษัทประมูลของเก่า ตั้งอยู่นอกตัวเมือง ไม่มีใครอยู่ใกล้ พื้นที่กว้าง มีโกดัง9หลัง แต่ละหลังเก็บของไม่ซ้ำกัน บางหลังมีเครื่องลายคราม บางหลังเป็นตู้ไม้โบราณ แต่มีอยู่หลังหนึ่งที่ไม่มีใครเข้า โกดังหมายเลข7หัวหน้าบอกชัดว่า ล็อกกุญแจไว้ตลอด อย่าเปิด อย่ามอง แค่เดินตรวจรอบๆก็พอ ลุงสวัสดิ์เคยสงสัย แต่ก็ไม่ได้อยากรู้อะไรมาก เพราะค่าจ้างก็ดี งานก็สบาย คืนหนึ่ง ลมแรงผิดปกติ เสียงเหมือนคนเดินลากเท้า ดังมาจากด้านในโกดัง7แม้จะล็อกกุญแจอยู่ก็ตาม เขาแนบหูฟัง เสียงนั้นยังคงอยู่ กึก กึก แกรก ฮึ ฮึ ทันใดนั้น ไฟหน้าทางเดินก็ดับวูบ ลุงสวัสดิ์หันขวับ แล้วก็เห็นหญิงสาว ยืนอยู่ที่มุมกำแพงโกดัง ใบหน้าซีดขาว ผมยาวปิดไหล่ ยืนนิ่งไม่ไหวติง มองตรงมาที่เขา เขาถอยหลังช้าๆ พยายามทำใจดี แต่ร่างนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ โดยที่เท้าแทบไม่แตะพื้น หนาวเหลือเกิน ข้าถูกขัง นานเหลือเกิน ลุงสวัสดิ์สะดุ้ง ลั่นชื่อพระออกมา ร่างนั้นกรีดเสียงเบาๆ ก่อนจะจางหายไปกับสายลม เช้าวันรุ่งขึ้น เขาไปแจ้งหัวหน้า หัวหน้าถอนหายใจ แล้วบอกเบาๆว่า ในโกดังนั้นเคยมีตู้ไม้ที่ขนมาจากบ้านร้าง ในตู้นั้น ตอนยกมา มีโครงกระดูกหญิงสาวอยู่ข้างใน เขาว่ากันว่า เธอถูกกักขัง จนตายอย่างเดียวดาย ตั้งแต่วันนั้น ลุงสวัสดิ์เปลี่ยนกะกับเพื่อน ไม่เข้าเวรกลางคืนอีกเลย